โต๊ะกินข้าวสตูดิโอสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการแกะกล่องสินค้าใช้งานนะครับกับนาฬิกา Garmin ซื้อไว้นานมาก ตั้งแต่พฤษภาแต่เพิ่งวิดีโอเพิ่งจะมาทำตอนนี้นะครับ รุ่นที่ซื้อก็จะเป็นรุ่น Instinct สาม ขนาดหน้าจอ ห้าสิบมิลลิเมตร รูปแบบหน้าจอเป็น AMOLED นะครับผม เราก็จะมาดูกันว่าในกล่องของ Garmin มีอะไรมาบ้าง เปิดมาก็เจอนาฬิกาเลยนะครับ สวยงามครับ เพิ่งออกปุ๊บผมซื้อปั๊บปั๊บเลย ถูกจริตสุดๆกับนาฬิกาทรงแบบนี้นะครับ ถึกๆ คล้ายๆ G-Shock สมัยก่อน เบื่อกับ Apple Watch ทรงสี่เหลี่ยมมากๆ แล้วตอนนี้ก็เลยหันมาใส่นาฬิกาทรงกลม ชอบนาฬิกาทรงหน้าปัดทรงกลมครับ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ เป็น Type C นะครับ คือต้องบอกว่าสิ่งที่ประทับใจแรกที่สุดเลยก็คือ หน้าจอใหญ่ถึกทน แต่เบาครับ นาฬิกามันเบามาก เบาแบบมีความแตกต่างกับ Apple Watch Ultra สอง ที่ผมใส่แบบมหาศาลเลยครับ ถ้าเป็นถ้าคุณเป็นคนที่ชอบวิ่งนะครับ ออกกำลังกายนะครับ คุณจะรู้เลยว่าไอ้ Apple Watch Ultra สอง เนี่ยมันมีความหน่วง มีน้ำหนัก เวลาวิ่งแล้วมันจะแบบรู้สึกได้อะว่ามีอะไรอยู่บนข้อมือ แต่กับอันเนี้ยหลังจากใช้งานมาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วนะครับ อันนี้ผมใช้งานมา สามสี่ เดือนแล้ว ผมเพิ่งจะเอา <laughs> ทำวิดีโอมาแกะกล่องให้ดูกัน ต้องบอกว่าวัสดุคือแบบชอบถูกใจ military grade ทุกอย่างมีความทนทาน อันนี้เป็นฟิล์มติดหน้าจอมานะครับ ไม่ใช่หน้าจอมันเปิดไว้อยู่ ก็สั่งซื้อมาพร้อมกับนี่ครับ ฟิล์มมีทั้งแบบ ที พี ยู แล้วก็มีแบบกระจกนะครับผม ผมเลือกติดแบบ ที พี ยู ที่มันจะเป็นแบบเหนียวๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าแบบ glass เป็นแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นแบบกระจก เออ ที พี ยู โทษที โทษที อันนี้เป็นแบบ ที พี ยู ครับ นิ่มๆ เอ๊ะ หรือกระจกวะ จำไม่ได้ละ น่าจะกระจกละมั้งถ้าอย่างนั้น อ่า อันนี้เป็นแบบกระจก ไม่ได้เลือกติดแบบกระจกนะครับ ผมแค่ซื้อมาทั้งสองแบบ แล้วรู้สึกว่าแบบกระจกมันจะเห็นขอบกระจกอ่ะ มันจะมีความเห็นขอบกระจกอะไรเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะติดแบบ ที พี ยู นะครับผม สินค้าสั่งจาก Shopee ครับ ไม่แพงครับ อันละสองอันร้อยกว่าบาทอะ ตกอันละไม่กี่ ไม่ถึงร้อยอะ อ่า เป็นแบบ ที พี ยู นะครับผม ก็จะมีความเป็นแบบเหนียวเหนียวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องใช้ความระมัดระวังในการติดนะครับ ไอ้ที่ผมติดไว้นี่คือแบบก็จะเห็นรอยแล้วก็ เห็นฟองอากาศประมาณนึง หลังจากติดใช้งานไปแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ก็ช่วย protect ได้ได้พอสมควรเลยครับ ถึงแม้ว่าตัวขอบนาฬิกามันจะมีการยกสูงกันหน้าปัดไว้แล้ว แต่ก็ ติดไว้เพื่อความสบายใจครับ การใช้งานเรามันค่อนข้างที่จะหลากหลายวาไรตี้ โอกาสที่มันจะกระทบเข้ากับหน้าจอก็มีโอกาสสูง เพราะว่า ขนาดความกว้างหน้าจอนี้มัน ห้าสิบมิลลิเมตรเลยนะครับ ถือว่าเป็นหน้าจอที่ใหญ่พอสมควร ตอนนั้นก็กำลังชั่งใจอยู่ว่า เอ๊ะ จะติดแบบนิ่มๆดี หรือจะติดแบบ กระจกดี ก็คิดไปคิดมาแล้วก็ สละตะได้ว่า ขอลองติดแบบนิ่มๆก่อนละกัน อยากรู้ว่าเป็นยังไง อุปกรณ์ของการติดตั้งก็ไม่ยากครับ ง่ายๆ เหมือนติดฟิล์มทั่วๆไปครับ ติดเองครับ ของของเราเองเราดูแลรักษาเองครับ ถ้ามันไม่รอดก็สั่งใหม่มาติดใหม่ <laughs> ง่ายๆแค่นั้น ไม่ยุ่งยาก หลังจากการใช้งานมาประมาณ สาม เดือนครับ ผมประทับใจมากด้วยอย่างแรกเลยคือความเบา อย่างที่สองคือเรื่องของแบตเตอรี่ คือถ้าเทียบกันระหว่าง Apple Watch Ultra สอง ที่ที่ใช้งานก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่า มันต้องชาร์จทุกๆสองวันนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะใช้งานไม่ได้ แล้วผมเป็นคนใส่นาฬิกาพวกนี้ใส่แบบ สมาร์ทวอทช์ เนี่ย ใส่แบบไม่ถอดเลย อาบน้ำทำกิจกรรมทุกอย่างไม่ถอด ถอดอย่างเดียวคือตอนชาร์จ ติดตั้งง่ายครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เคลียร์ฝุ่นให้เรียบร้อย แต่มันก็ยังไม่มีหรอกครับ เพราะว่าเราเพิ่งแกะกันมา มัน ฝุ่นฝุ่นอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ หลังจากนั้นก็ ลุยเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ไม่ได้ มีความซับซ้อนอะไร เรื่องเรื่องขี้เกียจ ตัดต่อเยอะ เสียเวลา วิดีโอก็ถ่ายไว้ตั้งนานแล้ว ดองไว้เป็นเดือนๆ สามสี่ เดือน ใช้นาฬิกามา สามสี่ เดือน เพิ่งจะมาเจอว่า ตัวเองถ่ายวิดีโอ ตอนแกะกล่องนี้ไว้ ต้องมานั่งดูใหม่ ต้องมานั่งทำใหม่หมดอีก นี่ครับ เขาก็จะแบ่งครึ่งมาให้นะครับ ว่าเราทำการติดทีละครึ่ง อันนี้ติดผิดครับ หมายความว่าจริงๆมันควรจะต้องแกะฝั่งนี้ออกก่อน เนี่ยครับ ว่าต้องแกะฝั่งนี้ออกก่อน แล้วค่อยดึงหน้าจอทีเดียว ผมดันไป ดึงในตรงนั้นก่อน มันก็เลยทำให้เกิดเป็นรอยขึ้นมาเลยทีนี้ รอยผ่ากลางเลยแหละ ฝุ่นเฟินก็เข้าอีก ทุลักทุเลนิดนึงครับ ไม่ค่อยติดฟิล์ม ที พี ยู อย่างนี้มาก่อน ก็เลยไม่แน่ใจ เนี่ยครับ พยายามดิ้นรีดแล้วอะไรแล้วก็ ตามสภาพครับ รับสภาพได้ อันนี้แค่เอาไว้ ป้องกันหน้าจอไม่ให้มันโดน รอยหรือเกิดรอยจากการใช้งานปกติ ก็ไม่ได้ระวังเท่าไหร่ ก็มันก็เป็นรอยเป็นปกติ แต่การใช้งานกลางแดด การใช้งานปกติทั่วไปก็คือไม่ได้มีเงาสะท้อนรบกวน สายตาเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้จะลองหา ฟิล์มที่มันเป็นแบบฟิล์มด้านมาติดอีกทีหนึ่งว่า เวลาเราออกแดดจ้าๆมันจะสะท้อนไหม อันนี้มันมีบ้างนิดนึงครับ แต่ไม่ได้ ไม่ได้กวนสายตาอะไรขนาดนั้น เนี่ยครับ เทียบกับ Apple Watch Ultra สอง ที่ผมใส่อยู่ คือแบบ คนละเรื่องอะ ความเข้าข้อความอะไรนี้มันคนละเรื่องเลย แต่ถ้าเรื่องของความเสถียรการ connect กับ iPhone ที่ใช้อยู่ก็ ก็ต้องยอมรับว่า Apple Watch Ultra ทำได้ดีกว่าเห็นๆนะครับ เรื่องการแจ้งเตือนเรื่องการ ใช้งานแบบทั่วๆไปอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดแบบเรื่องของความอึด ความถึกความทนการใช้งานในการ ออกกำลังกายอะไรเงี้ย ก็ต้องยอมรับว่า Garmin Instinct สาม ที่ผมซื้อมานี่มัน ตอบโจทย์จริงๆครับ ณ ปัจจุบันก็ยังมีอยู่สองเรือนนะครับ สลับกันใส่บ้าง นานๆจะสับมาใส่กับตัว Apple Watch ทีหนึ่ง เพราะว่า พอใส่ Garmin แล้วบอกตรงๆว่าติดครับ ติดเลย มีความชอบมาก ระหว่างนี้ก็ เป็นการ set up ครับ ขอ fast forward ให้ดูแล้วกันว่า set up มันก็ไม่ได้ยากอะไรครับ เปิดแอปไว้ ผมเคยใช้ Garmin อยู่แล้วก็มีแอปอยู่แล้ว ก็มีบัญชี Garmin อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ มันก็แค่แบบ install ลงใหม่ แล้วก็ connect ใหม่ เท่านั้นเอง ไม่ได้ยากอะไรเลย การใช้งานง่ายครับ รวมๆไม่ได้ยากอะไร แต่หน้าจอก็ถือว่าโอเค สู้แสง ชัด คม อีกฟีเจอร์ที่ชอบมากคือมีไฟฉาย อันเนี้ยโคตรเด็ด เด็ดเลย ยอมรับ เพราะว่าทุกวันนี้เวลาวิ่งกลางคืนปุ๊บ ผมก็จะเปิดไฟฉาย เนี่ยครับ แล้วมันก็ปรับได้ว่ามีไฟขาวไฟแดงอะไรเงี้ย ผมก็จะเปิดเป็นไฟแดงไว้ เวลารถวิ่งมาหรือวิ่งตรงทางมืดๆ เขาก็จะได้เห็นว่าเออมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย จะได้หลบเลี่ยงได้ ถือว่า เป็นฟีเจอร์ที่ประทับใจเลยแหละ อันเนี้ยชอบมาก แล้วมันก็ไม่ได้กินแบตอะไรขนาดนั้น ขนาดเปิดตอนวิ่งนะครับ ผมวิ่งห้าโลประมาณ สี่สิบ นาทีอย่างเงี้ย ก็เปิดตลอด ก็แบตก็ลดไปประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย เปิด ตัวชี้วัด indicator ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อกี้แอปแจ้งเตือนก็ขึ้นปกติเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง การแจ้งเตือน การทัช อันนี้ไม่ใช่เป็นแบบ touch screen นะครับ จะเป็นปุ่มกดผมชอบมาก เพราะว่าการใช้งาน touch screen กับ Apple Watch Ultra สอง เนี่ยมีปัญหาเวลาเราแบบ วิ่งเหงื่อออกเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย มันแบบ ทัชติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่คือพอเป็นปุ่มกดแล้วมันแบบ ชัดเจน การใช้งานการสั่งงานมันแบบ แน่นอนมาก กดออกกดเข้าอะไรอย่างเงี้ย ใช้งานสะดวก อาจจะต้องแบบปรับตัวนิดนึงช่วงแรกๆ แต่พอใช้งานไปสักพักนึงเท่านั้นแหละครับ พอเราชินแล้วก็ โอเค เราก็จะใช้งานได้แบบ สมบุกสมบันเลย เนี่ยนะครับ ก็ลองทดสอบฟีเจอร์ต่างๆก่อนใช้งานจริง รีวิวการใช้งานจริงอันนี้ไม่ได้ทำไว้นะครับ อันนี้ทำเฉพาะตอนที่ แกะกล่องไว้เพราะว่า ทำไว้เพื่อเป็น หลักฐานการ รับสินค้าจากร้านที่เราสั่งซื้อด้วยแหละครับ อันนี้สั่งซื้อจาก Garmin Official ใน Shopee นะครับ สั่งซื้อเมื่อ อะไรอะ หกหก มั้ง พฤษภา เอ้ย ห้าห้า ดิ ห้าห้า ใช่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  สั่งซื้อตอน ห้าห้า ก็ได้วันที่ แปด พฤษภาคม ไฟฉายสว่างมากบอกเลย กลางคืนมืดๆส่องไปนี่ ถ้าอยู่ในห้องเนี่ย สามสี่ เมตรจะเห็นเลย แต่ถ้าอยู่ข้างนอกก็ประมาณนี้ครับ ระยะทำการก็ สอง เมตร สาม เมตรเห็นชัดแน่นอน เปรียบเทียบไซส์เลยนะครับ ใหญ่กว่าเห็นเห็นครับ ใหญ่กว่า Apple Watch Ultra สอง แบบ ปักๆ เพราะว่า Apple Watch Ultra สอง เนี่ยขนาดหน้าจอเขาคือ สี่สิบเก้า เออ ขนาดตัวเรือนคือ สี่สิบเก้า มิลลิเมตร แต่อันเนี้ย ห้าสิบ มิลลิเมตร ห้าสิบ มอมอ นะครับ แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นรูปทรงวงทรงกลมครับ มันก็เลยดูแบบ เนี่ย เข้าข้อแบบ เข้าข้อ เข้าข้อสุดๆ เลิฟมาก ชอบสุดๆ Garmin Instinct สาม AMOLED นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปแกะกล่อง นาฬิกาเรือนนี้ การใช้งานดีครับ ไปหาดูคนอื่นเขารีวิวเรื่องการใช้งานแล้วกัน เพราะส่วนตัวผม ใช้งานอยู่แค่สองอย่างในชีวิตประจำวันแจ้งเตือนกับออกกำลังกายวิ่งจักรยานเท่านั้นนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีนะครับทุกคน